โอเคมาถูกทางแล้วจ้า ในที่สุดก็มาถึงทางออกแล้ว มาถูกทางค่ะ เห็นทางไปลานจอดรถแล้ว สวยมากอะทุกคนดูสิ บานสะพรั่งเลย โอ้ยถ้าไม่ได้มานี่เสียดายนะ อยู่โตโยต้ามา10 กว่าปีแล้วทุกคน ไม่เคยมาเลย เพิ่งมาครั้งแรก สวย ประทับใจมากค่ะ โอ้วันนี้อากาศก็เป็นใจนะ อากาศสดใส ดูเธอพวกเธอดู นี่นะคะศาลเจ้า บานไปทั้งภูเขา ตะลึงตึงตึงไหม ตะลึงพึงเพลิด เดินหลงทางไปนิดนึง นิดเดียว แสดงว่าเซนส์เราดีนะ เราเห็นว่าตรงนั้นมันเริ่มมืดแล้ว น่าจะไม่ใช่แล้วล่ะ เดินทางกลับ